เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือรายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 11 ข้ามเดือน 7 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องการเสียสละค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป คือพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 นี้เป็นอมตะพจน์ คำว่าโดยธรรมในที่นี้หมายถึงทศพิธราชธรรม ในทศพิธราชธรรมทั้ง10ประการนั้น จะขอนำมากล่าวเฉพาะในข้อที่3 คือปริจาคะ ถ้าเห็นว่าจะได้สุขอันยิ่งใหญ่ ด้วยการเสียสละสุขเล็กน้อย นักปราชญ์ก็ควรสละสุขเล็กน้อย เพื่อเห็นแก่สุขอันยิ่งใหญ่ คำว่าปริจาคะ ตามรูปศัพท์ หมายถึงการบริจาค หากว่าตามความหมายได้แก่ความเสียสละ ซึ่งมีลักษณะเป็นสองประการคือ เสียสละวัตถุหนึ่ง เสียสละอารมณ์หนึ่ง เสียสละวัตถุ หมายถึงสละให้ซึ่งวัตถุสิ่งของ เป็นการเสียสละที่แท้จริง ไม่ใช่เสียสละเพื่อทำบุญเอาหน้า สละทั้งข้างนอก สละทั้งข้างใน ข้างนอกสละวัตถุ ข้างในสละกิเลส คือความโลภ อยากเกินกว่าเหตุ อยากไม่รู้จักพอ อยากไม่รู้ประมาณ อยากในอำนาจ อยากในยศ เป็นต้น เสียสละอารมณ์ การเสียสละอารมณ์ หมายถึงการปลดเปลื้องอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาที่เกิดจากการละเมิดล่วงเกินของบุคคลอื่น เพราะในการอยู่ร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป ย่อมมีจริตอัธยาศัยแตกต่างกันไป อันหนึ่ง การที่บุคคลจะสละอารมณ์ได้ดี จะต้องมีคุณธรรม คือธรรมะ เข้ากำกับสนับสนุน ลักษณะของธรรมะนั้น กล่าวสั้นมีสามในคือ การข่มใจหนึ่ง การฝึกใจหนึ่ง และการหยุดใจหนึ่ง การข่มใจ หมายถึงการรู้จักบังคับใจตัว ไม่ให้มัวเมาในลาภ โลภ อยากได้ในทางทุจริตศีลธรรม บังคับใจไม่ให้ขุ่นเคือง เกิดความพยาบาท อาฆาต จองเวร บังคับใจมิให้เกิดความหลงงมงาย ให้รู้จักเก็บอารมณ์ข่มใจ ดังคำว่า เก็บน้ำขุ่นไว้ข้างใน นำน้ำใสออกมาใช้ข้างนอก การฝึกใจ หมายถึงการฝึกฝนอบรมตน ปรับปรุงแก้ไข ให้เหมาะสมแก่เพศ ภาวะ สถานะ และกาลเทศะ มีสติสัมปชัญญะ ความรู้ตัว เข้ากำกับประคับประคอง พูดหรือทำการใด ไตร่ตรองให้รอบคอบ ไม่ปล่อยตัวปล่อยตน ให้เป็นไปตามยถากรรม การรู้จักฝึกใจให้เป็นคนเหมาะสม ย่อมเป็นที่นิยมยกย่องโดยทั่วไป ด้วยเหตุนี้ การฝึกใจจึงได้ชื่อว่าเป็นการฝึกตน บุคคลผู้ฝึกตนจึงเป็นคนประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย หมายความว่าปรับบาปออกจากตัว ปรับความชั่วออกจากใจนั่นเอง การหยุดใจนั้นหมายถึงการยับยั้งชั่งใจ ไม่ปล่อยให้ถลำล้ำลึกไปสู่ความผิด ความเสียหาย โดยฉุกคิดขึ้นมา เมื่อประจวบกับอารมณ์ต่างๆ เหมือนอย่างการหยุดใจของโจรองคุลีมาน ที่ต้องการให้พระพุทธองค์หยุดเสียทีจะวิ่งหนีไปไหนกัน เพราะตามไล่ไม่ทัน ครั้นได้ฟังพระพุทธดำรัสว่าเราหยุดแล้วส่วนเธอยังไม่หยุด ฉุกคิดขึ้นมาได้จึงทิ้งอาวุธหยุดฆ่าคนทันที เมื่อทราบถึงความหมายแห่งปริจาคะ ความเสียสละ และประเภทแห่งความเสียสละแล้ว ก็ควรจะทราบถึงหลักการ วิธีการ และอุดมการณ์ที่มีปรากฏในพระพุทธศาสนา อันได้ประมวลสมบัติตามลำดับ คุณค่าอันพึงสงวน จากดีน้อยไปหาดีมาก จากมีค่าน้อยไปหาค่ามาก ดังนี้ พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต พึงสละทรัพย์ อวัยวะ และแม้ชีวิต เพื่อรักษาธรรมะ ในการเสียสละตามหลักเกณฑ์ในข้อที่1และข้อที่2นี้ มีปรากฏอยู่ทั่วไป จะเห็นได้ในเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย บุคคลจำต้องเสียสละทรัพย์ ในการรักษาพยาบาล บางครั้งแม้อวัยวะก็จำต้องเสียสละ เพื่อให้หายจากโรคาพาธ มีชีวิตอยู่ต่อไป ส่วนหลักเกณฑ์ข้อที่ 3 คือเป้าหมายอันสูงสุด กล่าวคือ พึงเสียสละทรัพย์ อวัยวะ แม้ชีวิต เพื่อรักษาธรรมะ จึงเป็นอุดมการณ์ เป็นยอด เป็นธง ทรัพย์ก็ดี อวัยวะก็ดี ชีวิตก็ดี มีค่าน้อยกว่าธรรมะ ทุกคนเกิดมาในสังคม มีชีวิตอยู่ในสังคม ถึงตายก็ตายในสังคม จำต้องเป็นคนเสียสละ เพราะบุคคลที่ชาวโลกยกย่องสรรเสริญ และจดจำไม่เลือนลางจางหาย ก็คือคนที่เป็นนักเสียสละทั้งนั้น คนที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่สังคม เมื่อสิ้นลม สังคมอยู่ได้ เพราะการอยู่เพื่อตน อยู่แค่สิ้นลม อยู่เพื่อสังคม อยู่ชั่วฟ้าดิน ท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการสยามนุสติธรรมะวันอาทิตย์นี้ ที่นำเสนอในเรื่องการเสียสละ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจ ในการฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพื่อความสำเร็จเป้าหมายในชีวิตค่ะ และในยามที่ประเทศชาติประสบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ กองทัพบกจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เพื่ออำนวยการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หรือผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน สามารถติดต่อผ่านสายด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 270 5685 ถึง 9 ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 6 มิถุนายน เป็นวันที่ 157 ของปี หรือวันที่ 158 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 208 วันในปีนั้น วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2487 วันดีเดย์ วันเริ่มต้นยุทธภูมินอร์มังดี เริ่มขึ้นเมื่อกองทัพสัมพันธมิตร 155,000 นาย ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ยกพลขึ้นบก ณ ชายหาดนอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศส เป็นการยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอ คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือด